นมัสการด้วยความเคารพกราบขอบพระคุณพระครูปริยัติรัตนโนภาส รองเจ้าคณะอำเภอหนองเรือ ที่ไว้ใจจามรถสวยค่ะ ส่งต่อรถดีๆมาให้ จากรถวัดสู่รถบ้าน เมื่อญาติโยมท่านใดสนใจจะได้รับไปดูแลในฐานะรถครอบครัวคันใหม่ค่ะ ซึ่งรถคันนี้ก็จะเป็นรถส่วนตัวของท่านพระครูสุวรรณเองนะคะ เราก็เดินทางต่อไปค่ะ ไป ที่กรมขนส่งนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งก็อยู่ห่างจากที่อำเภอหนองเรือเนี้ยไปอีก ห้าสิบหก กิโลเมตรนะคะ ก็ขับต่อไปร่วมชั่วโมงได้เลยค่ะ และเราก็เดินทางกันไปด้วยความเร่งรีบนะคะ เพื่อที่ว่าจะไปเข้าคิวค่ะ ตรวจสภาพรถให้ทันช่วงเที่ยงนะคะ
ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดเอ เอช หนึ่งสอง
เพราะว่าถ้าหากไปไม่ทันแล้วเนี่ย ก็จะต้องรอ เจ้าพนักงานนะคะ พักเที่ยงอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเดินทางกลับล่าช้าไปอีกนะคะ ก็เกรงว่าจะมืดค่ำนะคะ ซึ่งก็จะไม่เหมาะสมต่อการเดินทางไกลเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ค่ะ และแล้วเราก็มาทันนะคะ